อยู่หรอ น่าสนใจจัง คือฉันสงสัยเรื่องพันธุกรรมว่าทำไมต้องเหมือนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วย
พวกเธออยากรู้เหรอ เดี๋ยวเราพาไปหาคนที่สามารถแก้ข้อสงสัยพวกเธอได้
ว้าวจริงเหรอคือใครอ่ะ แล้วเราจะไปกันยังไง
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปค่ะ สวัสดีค่ะลุงเบนเดล นี่คือสไปซ์และอุบอิ่มเพื่อนหนูเองค่ะ
คุณลุงคะคือหนูสงสัยเรื่องพันธุศาสตร์อะค่ะ
ฉันเองก็สงสัย ฉันเลยนำเอาถั่วลันเตามาศึกษา แล้วฉันก็ศึกษาด้วยกัน7ลักษณะนะ มีสีดอก ลักษณะเมล็ด ฝัก และสีของฝัก ผิว ลักษณะลำต้น ตำแหน่งดอก ปลูกง่าย โตเร็ว และมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ฉันนำถั่วลันเตาภายในดอกเดียวกัน หลายรุ่นจนแน่ใจว่าทุกลักษณะที่เลือกมาเป็นพันธุ์แท้ เลือกต้นพ่อต้นแม่ที่แตกต่างกันมาผสมกัน ฉันเรียกรุ่นพ่อแม่ว่า P เรียกรุ่นลูกว่า F1 เมื่อทดลองก็สงสัยว่าเพราะเหตุใดดอกถั่วลันเตาในรุ่น F1 จึงมีดอกสีม่วง ไม่ปรากฏดอกสีขาวออกมาเลย และฉันก็ทดลองต่อไป ฉันก็นำรุ่น F1 มาทดลองกับรุ่นหลานหรือรุ่น F2 ทำให้เห็นว่ามีดอกสีขาวปรากฏขึ้นมา และมีอัตราส่วนดอกสีม่วงต่อดอกสีขาว 3 ต่อ 1 นั่นเอง
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณลุง
งั้นพวกเราขอลากลับไปก่อนนะคะคุณ
สวัสดีค่ะ
มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกรัง ฝุ่นเกาะเกรอะกรังจับตัวจนหัว
เพื่อนๆ อย่าเพิ่งปิดจอไปนะคะ จะมีเรื่องอธิบายเพิ่มเติม พันธุศาสตร์ของเมนเดล เมนเดลค้นพบการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมในถั่วลันเตา ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต ซึ่งจากการทดลองของเมนเดลค้นพบว่าในสิ่งมีชีวิตจะต้องมีสิ่งที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมนั้น และสามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นต่อๆไปได้ กฎของเมนเดลมี 2 ข้อ 1. กฎการแยกแอลลีลที่อยู่เป็นคู่กันของยีนจะแยกออกจากกันระหว่างการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ 2. กฎการรวมกลุ่มอย่างอิสระ แอลลีลของยีนหนึ่งที่แยกกันอยู่จะรวมกลุ่มกับแอลลีลของยีนอื่นได้อย่างอิสระระหว่างการสร้างเซลล์สืบพันธุ์